รายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมยืนอยู่ที่ หลักกิโลเมตรที่ หกสิบสอง นะครับ ถนน ทางหลวง สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย ที่ ผมมาติดตามคณะขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทย ขอคะแนนเสียงให้กับธนวิน โรจน์สุนทรกิตติ ผู้สมัครพิษณุโลกเพื่อไทยเขตห้าเบอร์เจ็ดครับ อำเภอด่านซ้ายจากตรงนี้ไป สิบห้า กิโลนะครับ สิบห้า กิโล แล้วก็จากจุดนี้ ไปจังหวัดเลย เก้าสิบห้า กิโลครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ยามเย็นนะครับ เส้นนี้ แล้วก็ชาวบ้านก็กำลังจะมาฟังปราศัยนะครับ พี่น้องประชาชน จากจุดนี้นะครับแฟนรายการครับ ไปอำเภอหล่มสัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโล และจากจุดนี้ มุ่งเข้าไปในเมืองพิษณุโลก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลครับ แถวนี้ปลูกยางนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ ฝนกำลังตกนะครับ ฝนกำลังตกนี่ฮะธนวิน โรจน์สุนทรกิตติ นี่นายแบกเพื่อไทยครับนายแบกเพื่อไทย
สู้ตายครับ
คุณหนึ่งครับ
แลนสไลด์แลนสไลด์
โอ้แลนสไลด์นะแลนสไลด์
เบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดครับพี่ติ๊กเขตห้าครับผมเขตห้า
ครับผม เอ๊ะเมื่อกี้พี่กำลังจะถามอะไรลืมไปละ
อะไรครับ
เหลือกี่วันคุณหนึ่ง
สองวันครับ
เหลืออีกสองวันก็จะแลนสไลด์แล้วครับ ครับผม นี่กำลังรอการปราศัย ขอคะแนนเสียงจากคุณธนวินนะครับ แล้วก็ ในคณะขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยครับ พี่บุญเลิศ นุ้ยเมืองนะครับ กับพี่บุญเลิศนุ้ยเมืองคณะกรรมการเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทย ก็มาลงพื้นที่ด้วย นี่ปลูกข้าวโพดกับมันนะครับ
ครับ
พี่ปลูกเยอะไหม
มันก็ มันก็ไม่เยอะครับ ที่เป็นจำนวนจำกัดครับ
พี่ปลูกอยู่กี่ไร่ครับ
ของผมนี่พ่อแม่ที่มันตกทอดมานะครับ
ครับ
ของพ่อตาบ้างของพ่อเมียบ้าง
ครับผม
ของผมบ้างมันก็ มีอยู่สามแปลงครับ
สามแปลงรวมกี่ไร่ครับ
ประมาณร้อยกว่าไร่ครับ
โอ้โหร้อยกว่าไร่เลย
ครับ
สุดยอด
แต่มันเป็นไม่ใช่ที่บวมแบบนี้นะเป็นที่ลาดชัน
ฮะ
มันไม่มีโฉนดเลย
และ ไม่มีโฉนดอะไรเลย
ไม่มีครับผม
ถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยงวดนี้ออกโฉนดครับ
ปฏิรูปที่ดินป่ะ
เนี่ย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 
ไม่ผมไม่ขอมาก
พี่เขาพูดแปลกมากเลยครับ ว่าพี่พี่ไม่ขอไม่ขออะไรมากขอแค่
ปราบยาเสพติดอย่างเดียว
เออทำไมเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าส่วนมากลูกหลานไปติดยาเสพติด
ครับ
แล้วก็ได้เงินมาก็บางทีก็ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใส่นะเอาไปให้ยาเสพติดหมด
ครับ อืม
แล้วก็มาช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานแล้วก็เสียเวลา
อืม แล้วของพี่มันเยอะขนาดไหนโทษในหมู่หมู่บ้านบ่อโพเนี่ยครับ
มันก็ทุกหมู่บ้านมันติดหมดเลย
เหรอ
ครับ
โหนี่เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นรายการ ผมอยู่ใน เมืองเนาะอยู่ในนนทบุรีเนี่ย
ถ้าไม่มียาเสพติดนะ
สิ่งสิ่งที่ผมอยู่เนี่ยผมไม่เคยเจอพวกนี้แต่ว่าไปที่ไหนเขาจะพูดแต่เรื่องปราบยาเสพติดอย่างเดียว
ถ้าไม่มียาเสพติดก็ ลูกจะไปทำงานช่วยเรา
จะทำงานช่วยเรา
แล้วก็เงินที่ ลูกไปรับจ้างได้ก็ซื้อกินช่วยพ่อช่วยแม่บ้าง
อืม แล้วแล้วมันมันมียังไงมันยาเป็นยาบ้าหรือว่าเป็น
ยาบ้าส่วนมากยาบ้า
เป็นยาบ้าเหล้าบุหรี่นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติเบียร์
เหล้าบุหรี่นี่เป็นของไม่ผิดกฎหมายครับ
อ๋อ แสดงว่า แสดงว่ากินยาบ้าแล้วเพี้ยนเนี่ย
มันไม่ใช่มันคือว่าไม่ทำงาน
ไม่ทำงานไม่มีแรงทำงาน
ไปไปไปทำงานของคนอื่นเอาเงินได้ไปหาอะไรได้ก็ไปขาย
อืม ครับขอบคุณมากครับพี่
ถ้าผมพูดมากบางทีเขาจะเกลียดผม
ไม่เกียร์ลองเอาทีนี้มีเราเราเป็น
ครับผม
เราติดตามคณะขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยมานะ
ครับผม
คลิปเหล่านี้จะถึงมือผู้ใหญ่พรรคเพื่อไทยนะครับครับ
แต่ผมชอบ ทักษิณมากเพราะว่า
ชอบทักษิณมาก
เพราะช่วงนั้นแกปราบยาบ้าหมด
ครับ โอ้โหปราบยาบ้าหมด นี่คือน้ำใจ ของพี่น้องประชาชนครับไม่ได้ต้องการที่ลงที่ดินยังไม่ต้องการ
ไม่ต้องการจะ ไม่เอาครับ
ไม่เอาเอาปราบยาเสพติด
ครับผม
แล้วพี่เป็นหนี้ธกสไหม
มีครับผม
เป็นหนี้ธกสเป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นอยู่หลายแสนอยู่ครับ
หลายแสนอยู่อ่ะนโยบายมาหน่อยขอนโยบายพี่เขาหน่อย
อยากให้ปลดอยากให้พักหนี้สักสามปี
อ่ะพักหนี้ ได้อยู่แล้วนี่พี่เห็นได้รับนโยบายยัง
มันได้สบายใจหน่อยครับ
นี่อ่ะเนี่ยครับพักหนี้สามปีนี่นโยบายนี้ อ่าเดี๋ยวพี่ดูนะครับอ่าพักหนี้ครับ ที่เราจะมาหาเสียงนี่ฮะ
ก่อนเพื่อไทยก็พักหนี้ให้สามปีอยู่ครับ
พักหนี้ อันนี้เป็นพักหนี้
พักหนี้คือว่าเราไม่ต้องเสียดอกอะไรเออแต่ต้นทุนเราอยู่คือเก่า
พักพัก ไม่ต้องเสียดอก ครับ
แต่เราสบายใจคือว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับธกส
ครับแต่รอบนี้อะไรรู้ไหมครับ พักทั้งต้นทั้งดอก โอ้นี่พี่รู้ยัง
ยังครับ
ยังไม่เคยรู้เลยใช่ไหมนโยบาย
กำลังมา
นี่ครับพักทั้งต้นทั้งดอกอ่ะอีกข้อหนึ่งอ่ะดูข้อนี้
ครับผม
พี่อ่านเลยพี่อ่านเลยอ่ะ เร่งรัด
เพราะตาผมไม่เห็นรุ่ง
อ๋อมองไม่เห็นเร่งรัดออกโฉนดที่ดินครับ ห้าสิบล้านไร่เพราะนั้น ร้อยไร่ที่พี่ครอบครองอยู่ถ้ารังวัด ถ้าพี่ครอบครองอยู่พี่มีสิทธิ์ได้เลยนะ โอ้โห
ผมก็แบ่งให้ลูก
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ พี่ชื่อชื่ออะไรนะครับพี่ชื่ออะไร
ชื่อจันครับผมจันสีเสีย
พี่ชื่อ
จัน
พี่จัน
ครับผม
ครับอยู่บ้านเขาเรียกบ้านอะไร
โบโพโบโพครับ
บ้านบ่อโพอำเภอ
นครไทย
นครไทยนะครับขอบคุณมากที่ แบ่งปันเรื่องราวให้กับ ให้เราได้ทราบครับขอบคุณครับครับ ยังขอบคุณไม่ได้มีเรื่องอีก ผมถามพี่เขานะครับเติมเข้าไปถามพี่จันต่อพี่
ครับ
นโยบาย พี่ปลูกเป็นร้อยไร่เนี่ย ถึงสองหมื่นบาทไม่รายได้สรุปคือรายได้
ใช้หนี้หมดครับ
ใช้หนี้หมดนี่นะครับใช้หนี้หมด
ครับ
แล้วรายได้เดือนเท่าไหร่ครับกลมๆขอขออภัยนะครับขอถามหน่อย
มันก็ ไม่มีเป็นเดือนแล้วครับผมก็เอามันมาขายปุ๊บก็ใช้หนี้ทางธกสบ้างไปเล่นบ้างแล้วก็ออมสินบ้างนะครับ
ไม่มีเป็นเดือน อืม ครับก็สรุปว่า สรุปว่าพี่มีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน
ไม่มีครับผม
ไม่มี
ครับ
เฉลี่ยได้เดือนเท่าไหร่ครับขอโทษครับ
ไม่มีครับผม
ฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
แล้วก็ช่วงนี้มันก็มันก็หมดแล้ว
มันก็หมดแล้วด้วย นี่ครับนโยบายที่ตอบโจทย์นะครับขอบคุณที่พี่แชร์ประสบการณ์นะครับ
ครับผม
ก็สี่ก็ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล สี่คนบ้านพี่สี่คนใช่ไหม
ครับผม
สี่หมื่น
ครับ
ครับขอบคุณมากครับที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆ นี่คือพรรคเพื่อไทยสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนที่ ที่เกิดขึ้นจากชีวิตจริงนะครับ
แค่เศรษฐกิจให้ประชาชนนะครับขอให้ เศรษฐกิจ
ขอให้
ขอให้ ของกินของยาของอะไรไม่ไม่แพง
ไม่แพงให้ถูกลงปุ๋ยแพงไหม
แพงครับค่าแรงไม่แพงก็ช่าง
โอ้โห ด้วย
แต่ขอให้มันเศรษฐกิจมันดี ไข่แล้วเป็นพวกหมูพวกอะไรให้มันคือแต่ก่อนนะครับ
อืม ครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆถ้าอยู่ใกล้ๆนี่เราจะเห็นพี่จันน้ำตาซึมนะ
โอ้ผมร้องไห้ผมตื่นตีสี่ผมร้องไห้เมียผมก็นอนติดเตียงอยู่ครับ
มีนอนติดเตียงด้วยน้ำตาซึมด้วย
ครับผม ครับผม
พี่จันอายุเท่าไหร่นี่เนี่ย
ผมห้าสิบห้าครับผม
ห้าสิบห้านะครับก็ห่างจากผมสักสี่ปีแต่เราเราก็
ครับ
เป็นพี่น้องเพื่อนร่วมชาติกันเนาะ
ครับผม
ก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจนะครับขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆเพื่อได้รู้ว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยนี้จะตอบโจทย์ทำให้ชีวิตดีขึ้น
ครับผม ช่วงเพื่อไทยช่วงทักษิณอยู่นั่นเศรษฐกิจมันก็ดีแล้วก็ยาบ้าอะไรก็ไม่มีครับปราบหมด
ครับผม
แล้วก็ ราคาผลผลิตไม่ดีก็จริง
ครับ
แต่ผมได้ถังละสี่สิบตัวก่อนก็เพื่อไทยให้
ครับผมขอบคุณมากครับพี่จันครับ
ครับ
ว่าตากแดดครับตากแดดดำ
จับมือมัดจำกันด้วยก่อน
จับจับจับมือครับ ให้คุณธนวินได้เป็นสสเด้ จำไว้สีม่วงนะครับ สีม่วงมันสีบอมีโตหนังสือจังสีหลายหลายเดือนถอดเนาะ
ประเทศ ต้องชอบอันหนึ่ง
สามปีก็เพราะเพราะเขาติดตั้งโตนะเพราะ
ไม่ชอบอันนี้ก็ต้องมาอันนี้ ไม่อันนี้ก็ต้องมาอันนี้ไม่อันนี้ก็ต้องมาอันนี้นี่คือสิบนโยบายหลัก
กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเศรษฐกิจดีขึ้นมันครับเขาสิลืมตาอาปาก ได้
ที่เราสำรวจ
แล้วก็
สำรวจมาจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ลดค่าใช้จ่ายเขาพร้อมนี้ลดค่าน้ำมัน
แล้วเพื่อไทยมากำหนดเป็นนโยบายใช้กับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ
ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าเราจะกาเบอร์เจ็ดนะครับ เราต้องคิดแล้วนะครับว่าเราต้องการเบอร์เจ็ดเราต้องคิดแล้วนะครับว่าเราต้องการพรรคเพื่อไทย เพื่ออะไรครับ เพื่อปากของเราเองนี่ก็มียาเสพติดติดเลยเด็ก มักยาเสพติด ให้ลูกหลานเราไม่ให้เสพคือ
ให้ได้เลย พี่ติ๊กธนวินจะ
เออ เอามาคุยกับพี่น้อง
เริ่มปราศัยนโยบายนะครับ
หลายๆส่วนพี่น้องเข้าใจหมดแล้วคือสมบัติที่พรรคเพื่อไทยเอามามอบพี่น้องทุกคน ไปดูเลย นะครับ ง่ายๆนะครับตอนนี้นะจนหมดทั้งหมดทุกคน พรรคต้องทำให้ได้ประชาชนต้องมีตังค์ก่อน นโยบายแรกเนี่ยครับกระตุ้นเศรษฐกิจเติมเงินเข้ากระเป๋าตังค์เนี่ยคนละหมื่นบาท บ่ใช่พันหนึ่งบ่ใช่ร้อยหนึ่งเด้พี่น้องดูข้อแรก
เขาเขาให้ฟรีเลย
ค่ะ
ถ้าได้เขาพัก
คนละหมื่นบาทนี่ให้ฟรีเด้ นโยบายสามอย่างเงื่อนไขสามอย่างหนึ่งตั้งแต่สิบหกขึ้นไปถึงผู้เฒ่า เดี๋ยวกำลังนึกเด้ทุกคนนึกได้บ้านเด็กมีเท่าไหร่สิบหกปีไปถึงผู้เฒ่า บ่ตายติดเตียงได้หมด ฟังเด้อันที่สองใช้ในหมู่บ้าน อันที่สามใช้หมดหกเดือน ที่ต้องให้ตั้งสิบหกปีไปเนี่ยเพราะว่าสิบหกปีมันใช้เงินแล้ว มันอยู่ม สี่แล้ว นะนะเสร็จแล้วทำไมใช้ในหมู่บ้านบ่ยากให้เงินไปเข้าเจ้าสัว ถ้าเอาแค่เอาให้ได้เงินสดนะก็หอบกันไปเข้าเจ้าสัวหมดอยากให้มันอยู่ในหมู่บ้านเขา ให้มันหมุนให้มันหมุนให้มันหมุนอยู่ในนี้ แล้วใครมีปัญญาต้องควรได้ก็เอาไป นะครับ
เขาบอกให้เกินสี่กิโล
ไอ้ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับเพราะว่าเงินตัวนี้ซื้อปัจจัยซีได้หมด เนาะอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ที่อาศัย มันครอบคลุม
บ้านเปอร์เซ็นต์ก็ต่อบ้านได้
เดี๋ยวแม่แม่ใจเย็นๆเอาก่อน เพราะฉะนั้นนะครับมันอีใช้ได้หมดพี่น้องทุกคนนะ อยู่ในนี้หมดแล้ว นะครับเจ๊มวยนะแกขนาดนั่งฟังนี่นะผมยังไม่ได้บอกแกนะแกยังพูดเป็นเลย อยู่ในนี้แท้ๆพี่น้องไปดูนะครับว่าความเดือดร้อนพี่น้องนะครับสิบข้อนี้มันแก้ไขได้หมด มันแก้ไขได้หมด นะครับมันแก้ไขได้หมดพอมีเงินมาเสร็จปั๊บเอาเงินไปลงทุนซื้อปุ๋ยซื้อ เม็ดพันธุ์ซื้ออะไรมาทำราคาเกษตรเขาอีปรับให้สูงขึ้น พอปรับสูงขึ้นมีเงินทำ ขายของได้ขายของได้พักหนี้สามปี เนี่ยพักหนี้สามปีพักต้นทั้งดอกอะ ทำสามปีบ่ต้องเอาเงินไปคืนขายไปนี่เก็บไว้ก่อนสามปีสามปีเก็บไว้มันอีมีเงินในกระเป๋าเองเขามีนโยบายงี้อยากให้ทำอย่างนี้ นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเสร็จแล้วกลับมาหากองดวงใจ นโยบายยาเสพติด นโยบายติด เจ๊ม้วยก็มีผมเป็นลูกแต่เปิดว่าใหญ่แล้วบ่ต้องเป็นห่วงแต่พี่น้องครับใครที่มีลูกหลานตอนนี้อันตราย ตอนนี้กัญชาเข้ามาอันดับหนึ่ง นอกจากยาบ้าและกัญชาเข้ามานโยบายพรรคเพื่อไทยกัญชาเป็นยาเสพติด นี่ทำกัญชาเนี่ยครับกลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมแต่ อีเวนต์ให้ทำยา ทำยารักษาพยาบาลทำไปเลย ทำเลยแต่บอกให้เด็กน้อยสู้ กลับไปเป็นผิดกฎหมายอย่างเก่า เพราะนั้นถ้าเป็นการรักษาพยาบาลพี่น้องต้องห่วงได้ลด นะครับได้ลดเลยนะครับ นี่คือปัญหาที่เราเจอทุกวันนี้ นะครับ แล้วเขาเนี่ยมีเรื่องที่ดินทับซ้อนนะสอบประคมสอบประกอบนะออกโฉนดห้าสิบล้านไร่ ทันที ทำให้หมด อยู่ในนี้หมดแล้วครับพี่น้อง
ดีใจ
พี่น้องไปดูนะครับสปกนะครับดู เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเกษตรกรถ้าบ่มีที่ดินว่าไม่เกษตรกร
เอาพูดเถอะตรงนี้
เข้าใจไหมบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอีร้อยเหรียญกันให้พี่น้องลุกขึ้นยืนได้เนี่ย เพราะไงมันแยกกันหมดแล้ว ถ้าบ่เติมเหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจคือการซื้อการขายการได้ตังค์มันบ่มีทางทำได้แล้วครับ แล้วเขาบ่ยอดน้ำเดือนละสามร้อยเบาเสียเวลา เอาทีเดียวเลยซีดเข้าซีดเด็ดเลยแล้ว ตัวนี้นะครับกระเป๋าตังค์ดิจิตอลที่เติมให้เนี่ยให้ฟรีๆบ่ได้เอาคืน บ่ได้กู้ยืม ใช้หมดภายในหกเดือนถ้าเกิดแม้แต่หนึ่งนาทีมันตัดเลย ผมคิดว่าใช้เป็นปะ
ไม่เป็นครับ
เจ๊เจ๊บ้วย เจ๊บ้วยก็เป็นลูกหลายคนเลย อ่าคนละมื้อนะแกก็มีสิทธิ์ได้ แล้วเจ้าตัวเจ้าก็นับอ่ะ ที่อีไปเอาเอาไอ้นี่เป็นหมื่นๆนะสี่หมื่นหกหมื่นนะไปเอาไอ้เงินร้อย เข้าใจปะเนี่ย ไปมองเงินร้อยแล้วไม่ได้มองของที่อยู่ในมือเนี่ยไอ้นี่คือคลังสมบัติที่พรรคเพื่อไทยทำมาให้นโยบายที่แก้ปัญหาได้นโยบายประชาธิปไตยที่กินได้นี่แหละครับ แล้วสำคัญมันอีช่วยพี่น้องพี่น้องให้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจ เดินไปพร้อมกับพรรค ทำได้ทุกอย่างในสิบข้อนี้บ่มีเว้น พี่น้องเห็นปะครับว่านี่คือประชาธิปไตยที่กินได้ และนี่คือสิ่งที่เขาบอกพี่น้องแต่บางทีพี่น้องบ่ได้อ่านบ่เข้าใจ แต่วันนี้ครับพี่น้อง นโยบายพวกนี้เป็นได้ก็แต่เมื่อพี่น้องไปเรียกพรรคเพื่อไทย
เอาตบมือให้พรรคเพื่อไทยหน่อย
เรียกทั้งพรรคทั้งคน เงินหน้ามันนี่น้อยเด้อ
แงนหน้ามา
ถ้า
แงนหน้าครับ
ยกสูง
ตัวครับ
ดูได้นู่นนี้ถ้าพี่น้องบนเรียกพรรคเพื่อไทย ทั้งเขตคือเบอร์เจ็ดทั้งเบอร์ยี่สิบเก้า ไอ้นี่จอย แต่ถ้าพี่น้องเรียกเอานะครับ ไอ้นี่อีเป็นสมบัติพี่น้องเอาไปนอนนุ่นหัวได้เลยแล้วพอวันที่สิบสี่พี่น้องไปกาเสร็จปั๊บนะถ้าพรรคเพื่อไทยได้จัดรัฐบาลนะเอามาดูเลยข้อหนึ่งคืออะไรข้อสองคืออะไร อยู่ในนี้หมด อยู่ในนี้หมดแล้วครับ อนาคตของพี่น้องไกลๆเนี่ยมันอยู่ในกระดาษแผ่นนี้แล้ว ก็ต้องไปมองพรรคเพื่อไทยเนี่ยพอพูดแล้วต้องทำเป็นทำได้สามสิบบาทบอกตายทุกโลกกูก็ทำได้ กองทุนหมู่บ้านล้านหนึ่งผมบอกขี้โม้กูก็ทำได้ ไอ้นี่นะครับคนละมื้อเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยมันใช้เงินแค่ห้าแสนหกหมื่นล้านเขาเตรียมไปแล้ว ว่าต้องกู ว่าต้องกู ทุกอย่างมันอยู่ในหมดพี่น้องยกเว้นพี่น้องอีฮูว่าว่าไอ้เนี่ยคือทางรอดของพี่น้อง พรรคเขาเนี่ยมาขอคะแนนไม่ใช่มาขอเปล่าๆมาขอเพื่อทำงาน แล้วเอางานที่พี่น้องต้องการเนี่ยให้พี่น้องไป วันนี้ครับพี่น้อง ตัดสินใจดี นะครับเขาคือหุ้นส่วนในประเทศไทย วันนี้โอกาสของเขาเท่ากับโอกาสของคนร้อยล้านหมื่นล้านแต่โอกาสครั้งนี้ใช้ให้เป็นใช้ให้ถูก ถ้าใช้บ่เป็นใช้ถูกพี่น้องเอ้ยถ้าเรียกขี้เกาเด้ พี่ยุดหมาพี่น้องเอาบ่ เอาบ่
เอาค่ะ
บ่เอาเนี่ยทุกคนบอกว่าเอาแต่ว่าต้องทำให้เป็นบ่ใช่บ่เอาแล้วทำบ่เป็น ต้องทำให้เป็นถึงได้ของ วิธีการง่ายๆพี่น้อง มันมีบัตรสองใบ นะสีม่วงกับสีเขียวสีม่วงเบอร์อะไรอะ
เบอร์เจ็ด
สีเขียวเบอร์อะไร
ยี่สิบเก้า
สีม่วงเบอร์อะไร
เบอร์เจ็ด
สีเขียวเบอร์อะไร
ยี่สิบเก้า
เจ๊มวยเห็นว่าสีม่วงเบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์เจ็ดค่ะ
ยังไง
เบอร์เก้า
เจ๊มวยก็กาเป็นพี่น้องทุกคนก็กาเป็น วันนี้เรามาพิสูจน์นะครับ ต้องเรียกสีม่วงคือผมนายธนวิน โรจน์สุนทรกิ เบอร์เจ็ดและต้องเรียกพรรคเพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้า มันที่กลายเป็นเบอร์เจ็ดกับเบอร์ยี่สิบเก้า สีอะไรเนี่ย สีอะไร
สีม่วง
สีอะไร
สีม่วง
สีอะไร
สีเขียว
สีอะไร
สีเขียว
แค่นี้เลยครับวิธีการเข้าไปในคูหา อ้าว ต้องบอกอีกน้อยนึงอย่าลืม ประเทศเขา แกเป็นห่วงเพราะว่าถ้า เยาวชนลูกหลานเนี่ยตั้งแต่มหนึ่งแล้วมาติดกัญชานะเลิกเลยอย่างอื่นนะ กลับมาบ้านก็ภูมิใจกันมันแล้วไปว่ามันก็อีกตีเขา เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเอาพรรคเพื่อไทยมาที่มาทำงานให้ พี่น้องทำงานทั้งได้ตังค์ได้อนาคตได้ลูกหลานกลับมาก็เนี่ยพรรคเพื่อไทย
ลุงตู่มาแน่นอน
พี่น้องก็ต้องทำงานหนักเลยครับ นึกให้ดีๆวันนี้ที่ไปกาสีม่วงเบอร์เจ็ดและกาสีเขียวเก้าเท่านั้นแหละ
นี่ต้องเข้าใจช่วยกัน
ทุกอย่างพี่น้องที่ได้มาทันทีตามรายการนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยไปตั้งรัฐบาลได้ สำคัญนี่คำว่าตั้งรัฐบาลนะเพราะนั้นอย่าแบ่งให้ใครใครมาขอแบ่งว่ากูขอสีเขียวกูขอมึงเอาสีกูกูให้มึงสีเขียวกูเอาสีม่วงอย่าโดดรอบมันต้องไปพร้อมกัน ถ้าว่าไปพร้อมกันนี่นะมันตั้งรัฐบาลบ่ได้ ถ้าตั้งบ่ได้ไอ้นี่จ้อยหมด
หายใจมีผมว่าผิดเลย
กลายเป็นกระดาษแผ่นนี้แต่ถ้าเพื่อไทยคนในประเทศไทย บ่เฉพาะ บ่โผ ได้ทุกคน บ่เว้น ได้ทุกคน แล้วนี่ผมบอกให้ คือความหวังอันไกลสุด พี่น้องครับวันที่สิบสี่เนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้วันที่สิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดมื้อสิบสองวันมื้อหือสิบสาม วันมื้อนี้สิบสี่ สองวันก็จบแล้วอนาคตพี่น้องหูทันทีไหวบ่
ไวครับ
ไหวบ่
ไวมาก
เห็นบ่หกมื้อนี่นะ ก็อีมานอนอยู่ตรงนี้ ไหวที่สุดแล้วพี่น้อง บ่ต้องไปกู้บ่ต้องไปพดน้ำบ่ต้องไปขนดินงอกทันที งอกทันทียิ่งกว่าต้องงอกอีก มีกี่คน สี่คน มีโอกาสได้สี่หมื่น ใช้หมดเด้หกเดือนนี้ ใหญ่กี่คนบ้าน
หลาน
สองเดือนหมดยิ่งดี
เจ็ดแปดคน
ฮะ โอ้โห
โอ้
นี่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 
นั่งซุ่มอยู่ตรงนี้
ซุ่มอยู่นี่แปดคน
โอ้โห
พอต้องยานครับ เวลาใช้เนี่ยยายก็ใช้เป็นเพราะว่ามันไปเข้าบัตรประชาชน บัตรเข้า นะครับ บ่อยากเอา ใครมีคำถาม
ใครมีคำถามครับ
ถามเลย
ถามได้ครับเนาะ
ถามได้
เข้าเข้าใจเข้าใจหมดแล้วใช่ไหม
อ่า
เข้าใจหมดแล้วเพราะว่ามั่นใจแล้ว
โอเค ว่าต้องเลือกเบอร์เจ็ด
ใจ ขนาดลูกอยู่กรุงเทพพุ่นยังให้เอานี่เลย
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ใส่เรียกไอ้ใส่ไอ้
ไปช่วยกันเอาแท้ๆ
เลือกตั้งนอกเขตนะครับ
ออกไปกลางให้มันจบก่อนเที่ยงนี้อย่าไปตอนใส่ๆ เอาให้เสร็จก่อนเที่ยงแล้วกลับมานั่งลุ้นเลยตอนกลางคืนนี้สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มหูเลย นะครับ อย่าไปไปไปให้จบก่อนเที่ยง
พ่อก็ถามพ่อเอาเลย
มันอีดี เนาะ
เจ็ดลูก เรียกเขตนครไทยบ้านเราให้เอาเบอร์เจ็ด
ยกมือทุกคนเลย
ยกไปก่อน ยกไปก่อนยกไปก่อนนะเพราะว่า
ใครเลือกใครเลือกพรรคเพื่อไทย
ที่ลงในยูทูบให้
ใครเลือกพรรคเพื่อไทยใครเลือกพรรคเพื่อไทย
ลงยูทูบเลยเลือกก่อน อย่างนี้นะครับ
ยกสอง
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ ครับมั่นใจนะครับ
อ้าว
มั่นใจนะครับ
ครับ
เอาแล้วครับขอบคุณหลายๆครับว่ามีคำถามไปต่อที่นึงก่อน
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปเจอกันวันที่สิบสี่
ครับว่าที่สสของนครไทยครับ
เลย
ครับก็จบการปราศัย ที่ ใกล้ๆกับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับสุดเขตของ จังหวัดพิษณุโลกที่อำเภอนครไทยนะครับ ดูวิวบรรยากาศสวยงามนะครับแบบนี้ ก็ นี่คือสตอรี่ดีๆนะครับ จากการลงพื้นที่ของคณะขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทย เพื่อขอคะแนนเสียงให้กับคุณ ธนวิน โรจน์สุนทรกิตติ ผู้สมัครเพื่อไทยเขตห้าเบอร์เจ็ด อำเภอวัดโบสถ์ชาติการนครไทยครับขอบคุณรายการทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ